ทุกคนกลายเป็นไททันหมดเลย นี่คือเป็นฝีมือของเธอนะบีโหยโอซานะตัวโคตรใหญ่ <laughs> โอ้สะใจไหม
สนุก
สนุก สนุก อย่างเงี้ยสนุก มันบลักกักบลืมฮึมฮึมอันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับน้องเฟิ
เล่นเฟิ
ร์สนะคะ
ร์ส
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์
ใช่
เป็นวันหยุดแล้วนะคะ ก็วันนี้ปอจะพาเฟิร์สนะคะ มาเล่นแผงๆกันค่ะ
เล่นอะไรอะแผงๆอะเล่นอะไรอะ
เล่นอะไรอ่ะ <laughs> วันนี้นะคะ ปอจะมาให้เฟิร์สเนี่ยเล่นแบบใช้สูตรนะคะ ก็คือไม่ยากเธอเล่นง่าย
ใช่เปล่าเดี๋ยวก็เล่นยากอีก
เล่นง่าย เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราทะเลาะกันจริงๆนะคะ ก็เลยคิดว่างั้นปอต้องหาอะไรที่มันง่ายๆให้เฟิร์สเล่นแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ตีกัน โอเคเปล่า
โอเค
อันนี้คือเฟิร์สเนี่ยเพิ่งตื่นนอนเลยนะ ก็คือแบบว่าหัวเนี่ยเพิ่งสระมาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ใช่ครับเพิ่งสามเลยเนี่ย
ใช่ ในการเล่นครั้งนี้เนี่ยจะมีสูตรทั้งหมดประมาณ 20 หรือ 30 นี่แหละ คือแบบว่าหลายอย่างเลย อ่ะดูนะ 1 2 3 ปึ๊บ อย่าเพิ่งโดนตัวไหนนะคะ อันนี้คือเป็นหน้าสูตรของตัวเราค่ะ เฟิร์สอยากเล่นตัวไหน ลองอ่านดูซิว่าคุ้นๆบ้างหรือเปล่านะ รู้สึกว่า
ไม่นั่งอ่านอยู่ไง
อ๋อ น่าอ่านอยู่
อ่านอยู่
เอาจริงๆคือไม่น่าจะคุ้นเลย เพราะว่าเฟิร์สเนี่ยไม่ค่อยรู้จักตัวละครตัวการ์ตูนตัวไหนตัวไหน
มีตัวหนึ่ง ไททัน
ไททันเหรอ เอ้ย
ใช่
เอ้ย น่ารักอะโอเคอะไททัน
เนี่ยตัวที
ใช่ ต้องกดไปที่ตัวที
กดเลยอะ
กดเลย นี่คือไททันที่เธอต้องการ อ่ะ ทีนี้เธอไปดูซิว่าเพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นอะไรเฮ้ย
เออโคตร อุ้ยเท่จัดอะดูดิ
ดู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 
นะ
ดูดิ
อุ้ย
เป็นไง
อ๋อโคตรเฟี้ยว
อึ้งไหม คือมันจะมีตัวหนึ่งที่เธอสามารถกดบินได้ เหมือนกับในไททันเลย ลองกดวิ่งดูสิ
เนี่ย
ไหนดูซิว่าตัวเราเนี่ยมันบินยังไง
ตัวไหนนะนี่ไง
หุยทำได้ไงอะเธอลองบินกดหลายๆรอบดิ ทุกคนกลายเป็นไททันหมดเลย นี่คือเป็นฝีมือของเธอนะบี
ใช่เหรอ
ใช่สิ ก็เธอทำให้เพื่อนทุกคนน่ะกลายเป็นไททันน่ะ
เอาแล้วเราต้องทำไงอะฆ่าเหรอ
มันฆ่าได้ไหม ต้องลองดูอ่ะ ลองเข้าไปใกล้ๆสิ โอ้โห โอซานะตัวโคตรใหญ่ <laughs> โอ้
เราต้องฆ่าไงมันกดตัวอะไรอะเธอ
มันน่าจะกดฆ่าไม่ได้หรือเปล่า เออ เธอมันฟันไม่ได้เธอ คือเหมือนกับว่าสูตรนี้นะคะ เขาก็ให้เราเนี่ยแค่มาวิ่งเล่นเฉยๆนะคะ แล้วก็มากระโดดเล่นแบบนี้แหละเป็นไง
อ๋อ เอ้ยแต่ก็เหมือนอยู่นะเหมือนอะ
เหมือนอยู่ เหมือนอยู่ แปลเบื่อยัง
เบื่อแล้วเอาตัวอื่นดีกว่าฮะเออติด
เฮ้ย มาค่ะ ตัวต่อไปเธออยากเล่นตัวอะไรเหรอจ๊ะ จริงๆเนี่ยเขามีอยู่ตัวหนึ่งที่เธอน่ะต้องชอบแน่ๆเลย
ไหนตัวไหน
ตัวนี้ไง
เล่นอะไร
<laughs> ก็ตัวนี้เธอต้องกดไปที่ตัว E
ตัวอีเหรอกดเลยนะ
ลองดูดิ เฮ้ย ตัวนี้แหละที่เธอต้องชอบมากแน่ๆเลย ไหนขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยเร็ว
นี่
ผู้หญิงคนนี้คือใคร
เอ้า
ลักษณะคือเป็นนางพยาบาลที่มีเชื้อโรคอยู่ในตัว เธอลองเข้าไปใกล้เพื่อนสิ
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอเชื้อโรคเนี่ยเหรอติดผมอะ
ใช่ ลองเข้าไปสิ
เนี่ย อุ้ย
เป็นไง ก็คือว่าพอเราเนี่ยเข้าไปใกล้คนอื่นนะคะ ตัวของเพื่อนเนี่ยก็จะตุยชนไปเลย
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับหลบทางหน่อย
เฮ้ยเธอห้องของคุณครู
หลบทางหน่อยครับ
ห้องนี้ห้องนี้จัดการมันเล
หลบทางหน่อยครับหลบทางหน่อยหลบทางหน่อยครับ
ยนี่โอ้โห
นี่ไงไอ้นี่จะมาฟ้องจะมาฟ้องเหร่อ
ใช ขี้ฟ้อง
หืม
เธอแต่ว่าพลังนี้เนี่ยมีคนหนึ่งที่เธอไม่สามารถใช้การได้
คือคนไหน
คือคนที่อยู่บนชั้น3พอเราขึ้นไปดูข้างบนดิ
ได้ นี่ขอเก็บก่อนโคตรมัน
สนุกไหมสนุก <laughs> เป็นไงเล่นงี้ง่ายกว่าปะ
ชิลเลยอย่างนี้
ปอว่านะเฟิร์สเนี่ยเหมาะกับการเล่นอย่างนี้มากกว่า
ไปครับชั้นสามเนี่ย
ชั้น 3นั่นไงห้องนี้ใช่ปะนี่แหละนี่แหละคนที่อยู่ในห้องเนี้ยจะไม่ตาย
ห้องไหนเนี่ยเหรอ
It's you.
เธอระวัง
แล้วต้องทำไงอ่ะ
ลองเข้าไปใกล้ๆสิ
Another step.
เธอลองเข้าไปใกล้ๆสิเห็นไหม
เออ
You're up to no good.
ว่าเขาอมตะ
เออ แล้วถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะ
ตัวอื่นก็ไม่ได้ไม่ว่าจะใช้ตัวไหนเราก็จะไม่สามารถทำอะไรผู้ชายคนนี้ได้เลยเพราะว่าเขาคือผอ.แล้วก็มีอีกคนนึงเธอ คือรุ่นพี่เดินไปเลย เอ้ย
Are you
เห็นไหม
เออ
ทำอะไรเขาไม่ได้เลยไปเปลี่ยนตัวกันไหม
ทำไมอ่ะ ได้ขอชนนี่ก่อนแล้วกัน
<laughs> ชอบเพลินเพลินมีคนเพลินนะครับผมสะใจไหม
สนุก
สนุก <laughs> สนุกอย่างเงี้ยสนุก มาตัวต่อไปจะเล่นตัวไหนดีจริงๆก็มีหลายตัวเลยนะเธอที่เธอต้องลองเล่นดู
เนี่ยเบอร์เซอร์เกอร์
Berserker คืออันไหนอ่ะ
F7
ลองดู F7
ชื่อมันคุ้นๆอ่ะ
อ่ะกดเฮ้ยอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ
เป็นตัวแบบว่าเขาก็พูดไม่ถูกอ่ะแต่เขาเคยได้ยินอยู่
ลองกดอ่านดูสิ เฮ้ย เป็นไง
อุ้ย
โอ้ ลองกดหลายๆทีสิ
นี่ไง
เอ้ยก็ไปจัดการเลยลุยเลย โอ้ <laughs> เธอจะกะเอาชนะ
หืมหืม
โอ้โอ้โหย
อืม
ว่าแต่เฮลหรอ มีคนสนุก
นี่เหรอ
นี่เสื้อแดงฮูดแดงคนนี้นี่ เออครูจะไปไหนครับ
อืม นี่ไง เหมาหมดอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอ เฮ้ย
อุ้ย
นี่มันรุ่นพี่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเธอดูท่าเดินดิต้องกด R เพื่อหยิบมีดก่อนนะจ๊ะ
เราจะเอาเหรอเราไม่ต้องหรอกเราใช้นี้ก็ได้
เอออันนี้ก็ได้เฮ้ยสาวสวยนะเออทำได้ลงคอ
นี่ไง
เฮ้ย
อุ้ยทำไมท่าเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
ก็เพราะว่าเธออะกำลังคลั่ง เออ
ค้างแล้ว
โอ้บี โอ้
ดูดิ
ถ้าวิ่งแบบว่าโคตรได้อะดูดิ
เออโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เออเออ
ไม่อันนี้เขาแค่เดินผ่านก็ฆ่าเลยเนี่ย
ใช่เพราะว่าเธอน่ะเกิดอาการคลั่งแล้ว เห็นนะ
ดูดิ
หูเธอ
นี่ไง
เขาว่าเปลี่ยนตัวเหอะอันนี้มันแบบว่ามันน่ากลัวเกินไปอ่ะ เธอ
อืม
มีคนติดลม
อืมอืม
<laughs> ตัวสุดท้ายเธอจะเป็นตัวอะไร
ตัวอะไรดีนะ
ลองหาดูซิ
เนี่ยไอ F12 เวลาสุดท้ายเลย
โหเธอเลือกตัวนี้เลยเหรอ
เขาก็ไม่รู้เขามั่วเหมือนกัน
แล้วเธอจะรู้ว่ามันบลักกักบลืมฮึมฮึม
ใช่เหรอ
เออลองกดดู
กดเลยนะ
เออ
อืม
วู้ เป็นยังไง
ดูดิโอ้โหบลักกักอะนะ
เออ เออวิแต่ว่ามันดูแบบว่ามันดูน่ากลัวเธอ
ใช่แต่ก็ดูน่ากลัวนะดูดิเห็นไหม
ใช่ อันนี้นะคะเป็นตัวละครที่อยู่ในเกม Resident Evil เป็นตัวโกง
ใช่เหรอ
เอออุ้ยดูดิ <laughs> เธอหลุดเกมแล้ว
เฮ้ย
<laughs> น่าเกลียดมาก คือมันยืดยืดยาวๆมันก็ไม่รู้นะ
ใช่
เธอไป พลังของเจ้าตัวนี้คืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ต้องไปใกล้ๆใช่ไหม
ลองกด control ดูซิเอ้ย
อุ้ย
เออ
โหโคตรโกงอ่ะ
จริงโกงมาก
เราลุยเลยวะล่ะ
ลุยเลย
เอาใครก่อนดีเอานี่ก่อนเลย มาแล้ว ย่องย่องย่อง
เออ
นี่ไงอุ้ย
โอ้
<laughs>
น่ากลัวมาก
ดูดิ
เธอนู่นเลยเอากลุ่มนู่นมั่งดิกลุ่มมันใหญ่อ่ะเออ
อะไรอะไร อะไร
เออ นั่นไงกลุ่มนู้นกลุ่มนู้นกลุ่มนู้นรุ่นพี่ฆ่าไม่ได้จ้าบอกก่อนโอ้โห โอ้โหโอ้โห
นี่ไง หืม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 
โอ้ เฟิร์สคือแบบว่า
เอ้า
ดูมันมากเลย
นี่ไง
โอ้ โอ้โห โอ้โห
เออดูดิ
เป็นไงเนี่ยขอดูหน้าหน่อยสิ
<laughs>
ขอดูหน้าตอนที่ทำเล็บยาวอะ เป็นไง
นี่
ดูโรคจิตขึ้นมาทันทีเลยนะคะอยากมาเล่นอย่างนี้อีกไหม
อยาก
ก็จัดไปเลยก็เดี๋ยวปอจะพาเฟิร์นนะคะมาเล่นแบบนี้อีกแล้วกันนะคะปอคิดว่านะถ้าเล่นแบบว่าเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยหรือ quest นะคะเฟิร์นเนี่ยน่าจะไม่รอดค่ะเนาะเพราะมันยากเกินไปใช่ไหม
ใช่
โอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ฝากกด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
อีกแล้วทำเหมือนเดิมเลยโอเคค่ะวันนี้ปอแล้วก็เฟิร์นขอตัวไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน